สวัสดีครับ สวัสดีกันรอบบ่ายครับผม ตอนนี้ก็ เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ กับงานเคาะ ตัวถัง รถครูเอ๋ครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็โอ้โห เนียนบะเลยครับพี่น้อง รูปนี่ไม่มีสะดุดเลยครับ ก็เหลือแค่ ขั้นตอนการโป๊ทีนี้ ขั้นตอนการโป๊เดี๋ยวจะไปเอา สีรองพื้นครับ มาทามาฉีดไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ สนิมมันเกาะครับ เพราะว่า บรรยากาศมันไม่เป็นใจครับ ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วนะครับผม นี่ครับ โดยฝีมือช่างยุทธครับนู่นเดินไปแล้ว ส่วนกันชนหน้าก็ นี่ครับกันชนเอ้ยกันชนหลัง <laughs> ไม่พูดผิด นี่ครับกันชนก็ ไอ้นี่แหละนะ นี่ กันชนก็ทำการแต่ง ให้มันได้ ให้มันเข้ารูปเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวก็จะเอาไปโป๊นะครับ โป๊แต่งกับตัวรถนะครับผมทีนี้ สเกิร์ตก็จะทำสีให้ เพราะว่าสเกิร์ตไม่มีรายการแต่มันมีรอยเป็นรอยก็ทำสีสเกิร์ตให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้อง สีมันจะได้ไม่เป็นใหม่เก่านะครับ เดี๋ยวตอนประกอบเดี๋ยวผมก็ประกอบเองนะครับผม นี่คือขั้นตอน การรื้อเคาะรื้อทำรถครูเอ๋นะครับ เราก็มารอ ดูกันอีกทีนึงครับ เดี๋ยวผมเอาสีไอ้นี่มา อันนี้ให้ครูเอก่อน สีพื้นมาทาครับ นี่ครับ คนที่จะ จับเป็นลายต่อไป <laughs> ว่ามันจับเข่าคุกเลย จับงานครับ ก็ช่าง เคาะก็ส่งมาต่อให้ช่างโป๊นะครับ ช่างโป๊ผู้ทำนานงานนะ ไม่ใช่ชำนาญการ ทำนานงานนาน <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายอย่างนี้ครับ ถ่ายให้เห็นความคืบหน้าไปเรื่อยๆ โดยที่ พี่ๆน้องๆ FC หลายๆคนก็รอดูผลงานนะครับ ส่วนห้องพ่นก็โอ้โห รวดเร็วมากครับ ดูดิแป๊บเดียวขึ้นประตูเรียบร้อย นะครับ นี่ก็อุปกรณ์ ที่จะเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ เสริมความแข็งแกร่งเข้าไปอีก นะครับ โซนนี้ก็เป็นโซนผสมสี นะ ตอนนี้ก็ ช่างศิลป์ก็ผสมสี สีขาวขั้นไหน
คันครับ
โอ้ ยากแน่เนาะสีขาวเนาะ มันต้องให้มันเทียบมันได้ ถ้าเทียบไม่ได้ก็สีมันก็จะไม่นวลครับ ต้องเทียบเอา ต้องมีสปอตไลท์นะเนาะคือนี่เนาะ
มันมีแดดมันก็
ใช่ ปองตัวนี้มันหน่อยโพดเว้ย ใส่ยักอันหนึ่งพอดีวะ แสงส่องสว่างต้องติดอีกสักอันหนึ่ง สักแผ่นหนึ่งน่าจะพอดี หรือว่ามันจะสว่างไป นะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ อาจจะไม่ยาวนะครับอาจจะเป็นคลิปที่ไม่ยาวมากนะครับเพราะว่าก็ ให้ดูว่ารถครูเอทำการเคาะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูภายในนะครับว่า เคาะแบบว่าข้างในไม่ต้องเสียหายดูเดี๋ยวพามาดู นี่ครับ ข้างในไม่มีเกิดความเสียหายอะไรนะ ก็ ที่พ่นสีสเปรย์ไว้นี่ก็คือป้องกันนะครับป้องกันไม่ให้มันเกิดสนิมเกิดอะไรเดี๋ยวพอ พ่นสีเสร็จนะครับงานสีผมก็จะให้ ช่างนะครับ เอาสีมาทาตรงนี้ให้มันมีสนิมอยู่นะครับเป็นสนิม เกิดจาก เวลาเราล้างรถอย่างนี้แหละมัน ไอ้นี่ นะ ยางนี้ผมก็จะได้เอาไปปะ ให้กูเอวันนั้นนี่รอยผม ดีนะผมไม่ได้บด พอผมรู้ตัวปุ๊บผมก็เข้าซ้ายทันทีเลย ปุ๊บเดี๋ยวจะให้ดู วันนั้นเหยียบตรงไหนวะ น่าจะเหยียบน็อตหรืออะไรนี่แหละครับ เดี๋ยวนะครับ กลางเลยอ่ะนี่ นี่ฮะ ผมเหยียบอะไรไม่รู้นี่ผมเหยียบเข้าตรงนี้เลยนี่ เป็นรูโบเลย
โอ้ยถอยเอาดาขอข้างนี้นะ
ฮะ เดี๋ยวถอยให้ นายสั่งโป้บอกว่าเอาดากเข้าให้แน่พระสันว่า เดี๋ยวถอยเอาตูดเข้าให้แก ถ้าแกปั่นไม่ได้ครับจะใช้เครื่องปั่น ถอยเอาตูดเข้าให้แล้วเดี๋ยวมาดูว่าพี่ศักดิ์แกจะปั่น นะครับผม ปั่นครับ ตอนนี้ก็ปั่น เพื่อจะหา ตำแหน่งที่เราจะโป๊เสริมขึ้นมานะครับผมนี่ แงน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 นี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของช่างโป๊ครับ จบหน้าที่ของช่างโป๊ก็จะเป็นหน้าที่ของ ช่างสี นี่ครับ ดูการเริ่มทำการโป๊รถคุยเอครับผม ปั่นแล้วปั่นแล้ว ปั่นเพื่อ ทำให้เนื้อสีด้านบนมันเสมอกับ ไอ้นี่นะครับเพราะว่ารถคู่เอเคยทำสีช่วงนี้มา นี่มันมีรอยสีโป๊เก่า นี่ครับ เดี๋ยวพี่ศักดิ์จัดการให้นะครับ นี่ตอนนี้แกก็โป๊ควบคู่ไป นี่ผมจะพามาดูฝีมืองานโป๊แกนะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่า ชม ยกยอลูกน้องตัวเองอะไรนะครับ นี่ก็นี่ดูการโป๊ของแกเห็นไหมความเนียนนะครับ มันแตกต่างกันมากเลย กับช่าง ผมไม่บอกว่าบางคนหรอกกับช่างอีกหลายๆคนนะครับที่ เป็นช่างโป๊นะบางคนนี่ไม่ ทำงานไม่ได้ละเอียดนะครับทำงานรถลูกค้าไม่ละเอียด เวลา ทำสีออกมามันจะเป็นคลื่นนะครับผมแต่ถ้านี่อย่างนี้นี่ครับนี่ โป๊อย่างนี้นะเนี่ยรูปนี่เนียนปะเลย แล้วก็เวลาลูบน้ำมันก็จะลูบง่ายมันจะเสมอครับนี่ ดูฝีมือการโป๊ของช่างศักดิ์ โอ้โห พี่แกนี่ฝีมือ ทำงานมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นครับตอนนี้อายุอานามก็ปาเข้าไป50แล้วนะครับผม50แล้ว นี่ พี่ศักดิ์โปมาจากปีแล้ว
30 กว่าปี
นี่ครับประสบการณ์30กว่าปีจาก พี่ศักดิ์ครับ ช่างศักดิ์ เมื่อก่อนแกก็ สายล่องครับตลอนเหมา พออายุเยอะมาแล้วแกก็ อิ่มตัวครับเริ่มอิ่มตัวก็ นี่แหละมา มันหลุดออกดีแล้วนี่ <laughs> นะครับไอตัว ปั่นลมก็เรียกตัวปั่นลมครับ ผ้าทรายนะ ประสบการณ์30กว่าปีไว้วางใจได้ครับ กับช่างที่นี่นะครับแต่ละคนอย่างช่างยุทธเนี่ยก็ ทำงานเคาะมานี่ก็ ตอนนี้20กว่าปีครับ เฉพาะช่างยุทธนี่ แกมาอยู่อู่นะครับทำงานอู่เป็นช่างเคาะเป็นลูกมือช่างเคาะตั้งแต่อายุ14-15 ปี จนทุกวันนี้ก็43เข้าไปแล้วครับช่างยุทธ นะครับ ก็20กว่าปีนะ20กว่าปีพี่ศักดิ์นี่ก็30กว่าปีนะครับอยู่กับงาน รถยนต์งานโป๊งานอะไรฝีมือไว้ใจได้นะครับ ส่วนมากก็จะอยู่กันนานๆที่นี่จะอยู่กันแบบ ยาวนานมากนะครับส่วนเด็กๆที่ปั้นขึ้นมาใหม่ก็พาไปดูนะครับ อันนี้ก็ปั้นขึ้นมาช่างศิลป์นะก็เป็นช่างพ่นที่อายุงานเยอะมากนะครับ ตอนนี้ขยับให้มาผสมสีด้วย นะ อันนี้ อันนี้ก็ นี่ครับเด็กๆที่ ขึ้นมา ที่ปั้นขึ้นมาใหม่เราสร้างอาชีพสร้างฝีมือให้เป็นทุกอย่างครับ นี่คันนี้ผมประกอบอยู่แต่ยังประกอบไม่เสร็จ ช่างต๋องบอกอยากขัดอยากขัด เพราะว่าห้องพ่นช่างต๋อง ทำให้ใหม่ครับนู่น กำลังทำอยู่นะตกงานนะตอนนี้ก็เลยมาขอขัดยา นี่ครับช่างต๋อง อยู่กับผมมาตั้งแต่อายุ เท่าไหร่วะต๋อง16 ปีตอนนี้20 กว่าปีครับจะ30แล้ว นะ จะ30แล้ว20ปลายๆแล้ว นะครับอยู่มาตั้งแต่อายุ16 ปี นะ จนทุกวันนี้มีลูกไป3 คนแล้ว2 คนแล้ว นะครับ ก็อยู่ข้างบนพักอยู่ข้างบนครับ ลูกเมียก็อยู่ด้วยกันนะ ก็ให้เมียมาอยู่ด้วยกันก็เมียก็ทำงานอยู่บริษัทตรงทางเข้าปากซอยทางเข้า มาหาอู่นี่แหละนะครับ ก็ไม่ได้มีค่าเช่าค่าอะไร อยู่ฟรีครับจ่ายแต่ค่าไฟ นะห้องหับมีให้ พนักงานให้ลูกน้องทุกคนนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะ มาดูตอนที่พี่ศักดิ์แกโป้รถคุยเออีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแกก็จะโป้แล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูแต่ตอนนี้ก็ ดูช่างต๋องขัดฝาท้ายไปก่อนผม เครื่องมืออะไรผมก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย เดี๋ยวให้ต๋องทำไปก่อนเพราะว่ารถคันนี้ต้องรอกันชนครับรอกันชนผมก็เพิ่งเปลี่ยนคิ้ว ด้านข้าง คิ้วกิ๊บล็อกกันชนเขาเรียกกิ๊บล็อกกันชนให้ลูกค้าไป นะครับ มาดูครับพ่นพื้น พ่นสีกันสนิมไว้ก่อนนะครับผม ลงมือแล้วลงมือแล้ว งานโป๊ นี่ครับ เดี๋ยวแกก็จะโป๊สองคันโป๊หลบไปหลบมาอยู่ตรงนี้ครับทีนี้ <laughs> เดี๋ยวถึงตอนที่แกโป๊นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับ ตอนนี้ก็ต้องปล่อยให้สีพื้นมันแห้งก่อนเพราะว่า สภาพอากาศไม่มีแสงแดดเลยนะครับผม งานสีนี่ถ้าอากาศไม่เป็นใจนี่ก็ มันก็จะช้านะครับมันก็จะ drop ลง นะฮะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ตอนนี้ก็ทำงาน อย่างอื่นรอไปก่อนฮะรอให้สีตัวนี้แห้งแกก็จะไปเก็บงานรถคันนี้ก่อน พอสี พื้นแห้งนะครับสีเกาะ แห้งก็แกก็จะมาเก็บฝั่งนี้นะครับ ก็รอดูกันครับติดตามชมตอนต่อไป ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากไว้เป็นกำลังใจกับทางช่องร็อกกี้ อินดี้ สายจ๊วดทีมงานโทนหนึ่งด้วยนะครับพี่น้องครับบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ